สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่า มีความเป็นไปได้ที่กองทัพอิสราเอลจะส่งทหารบุกภาคพื้นดินเข้าไปในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอน ตามการรายงานได้ระบุว่า กองทัพอิสราเอลได้ส่งหน่วยรบพิเศษ เข้าไปในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนแล้ว โดยที่หน่วยรบพิเศษของอิสราเอลใช้ช่องทางอุโมงค์ที่ลอดผ่านบริเวณพื้นที่ริมชายแดนเลบานอนอิสราเอล การเตรียมบุกในครั้งนี้ก็มีความสอดคล้องกับการที่อิสราเอลได้ออกมาประกาศว่าอิสราเอลกำลังเตรียมการที่จะเปิดแนวรบเฟสใหม่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอล แหล่งข่าวทางทหารยืนยันว่าทหารอิสราเอลที่เป็นหน่วยรบพิเศษได้ยกกำลังพลจำนวนหนึ่งอาจจะเป็นจำนวนที่ไม่เยอะครับ แต่ว่าได้มีการส่งกำลังพลหน่วยรบพิเศษเข้าไปในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนแล้ว ก็คงจะเป็นการส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปเพื่อสำรวจตรวจพื้นที่และส่งข้อมูลต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการบุกจริง ตามการคาดการณ์ได้ระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะบุกเลบานอนในช่วงสัปดาห์นี้ครับ มันก็คงจะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่กลุ่มฮามาสได้ทำการโจมตีอิสราเอล แล้วหลังจากนั้นอิสราเอลก็ส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปยังฉนวนกาซา เข้าไปหลายวันครับ ก่อนที่อิสราเอลจะเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ เข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา แต่ในฉนวนกาซานั้นการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ และในพื้นที่เลบานอนนั้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอน กองทัพอิสราเอลยังคงปฏิบัติการยิงสกัดกั้นการโจมตีจากกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่ยิงโจมตีเข้าใส่อิสราเอลทุกวันทุกวันครับ และในขณะเดียวกันอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในเลบานอนทุกวันทุกวันเช่นกัน ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับ ถ้าอิสราเอลบุกเลบานอนแล้วสถานการณ์มันเกิดขึ้นคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซา นี่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความยากลำบากที่จะเกิดขึ้นอย่างมากในเลบานอนครับ สวัสดีครับ